อ๋อ พี่น้อง เฮ้ย พี่น้อง ตอนนี้ ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆ ไปเลย โอ้ย เอา <laughs> เอา พี่น้อง โอ้ สุดยอดพี่น้อง เข้าตา เข้าตา แซ่บ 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 ขาหมูตุ๋น ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้มาพ้อกับอ้ายอุ้มพาซิม channel ของเราครับผม พี่น้องเอ้ย ได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับพี่น้อง เป็นขาหมูตุ๋นเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้โห แบบเปื่อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ย นั่นพี่น้องเอ้ย ที่ขูออกอยู่เลยนะพี่น้องนี่ ขาหมูตุ๋น ตุ๋นเครื่องครับ ใส่กับน้ำจิ้ม นี่พี่น้อง น้ำจิ้มตำเองนี่แหละครับ กับผักลวกคะน้ากับผักกวางตุ้งครับพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง สำหรับอุ้ม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่า เข้ากันบ่น้อนี่ พ่อโลก ไอ้ขาหมูตุ๋นกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใด ไป เห็นบ่พี่น้อง นี่ เอา คำแรก แหกหมาน นี่พี่น้อง ปาด หน่อยสดๆ เอา ราดไปจั่งซี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เข้าท่า เข้าท่า เข้าท่าพี่น้อง ทู นี่พี่น้อง แบบเปื่อยยังเปื่อยล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ น้ำเหนียวสดๆ เอา ผักกวางตุ้งครับ โอ้โห แซ่บครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ยังฮ้อนอยู่เลยพี่น้อง เหี่ยปากเลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง บ่เน้นข้าวปานใดเด้ครับมื้อนี้ ได้มาสามน่องครับพี่น้อง ตุ๋นไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านี่แหละครับพี่น้อง เปื่อยกำลังพอดี อ๋อพี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง ตอนนี้ ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆ ไปเลย โอ้ย เอา <laughs> เอาพี่น้อง โอ้ สุดยอดพี่น้อง เข้าตา เข้าตา แซ่บ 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 ขาหมูตุ๋น ใส่ข้าวนำจักหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวจะเป็นซางครับพี่น้อง โอ้ น้ำจิ้มกะเด็ดมาก มากเลยพี่น้อง เปื่อยแฮง โอ้โห ซดน้ำแล้วเข้าท่าเลยพี่น้องเอ้ย ผัก จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ก็แซ่บคือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ เอา อ๋อ แซ่บครับพี่น้อง ขาหมูตุ๋นสุดยอดเลยพี่น้อง ใส่น้ำจิ้มแซ่บๆ สุดยอดเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิล่ำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าสิหาเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องด้วยครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังแรงใจให้อุ้มเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อครับเด้อ เวลามีหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ